เอาจริงๆนะ ผมแทบจะสนใจอาหารฟรีมากกว่าผู้หญิงซะอีก ถ้าผมชวนคุณไปเดทคุณจะไปไหม
ไปเดทเหรอ
ใช่ไปเดท
ไปเดททำอะไรอะ
วันหนึ่ง
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
เอ้ย
เธอคือสิ่งมีค่าตั้งแต่ชีวิตผมมีมา เธอทำให้โลกนั้นมีชีวิตชีวาโลก
ตัวจริงมีใครบ้างตัวจริงตัวจริงสิบเอ็ดคนกัปตันทีมก่อนเลยใคร
อ่ะ ฉังเช่า
สั่งเช่า
ฉังเช่า
อะไรของพี่วะ
ใครว่าสั่งเช่า
ประตูวังเฉินเปล่า
ประตูเฉินเปล่ากองหลังใคร
ซอยยิกยิก
ยิกยิกอะไรของมึงอ่ะ ซอยยิกยิกไอ้เหี้ย
ผมอยากรู้ว่าพี่ พี่มายังไงครับวันนี้
นั่งแก๊ปมา
อ๋อนึกว่าแฟนมาส่ง
ไม่มีแฟน
โอ้ ไม่มีแฟน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้เขาให้ผมมาถ่ายผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมต้องมาอยู่ณจุดจุดๆนี้ ผมเป็นแค่เด็กฝึกงานแต่ไม่เป็นไรเพื่อความเติบโตของ channel ของเรา วันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวของ เอฟ ซี F วันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวของ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับของทาง อี เอ นะครับแล้วก็มีการเชิญอินฟลูเอนเซอร์ดาราน่ารักน่ารักต่างๆมามากมายนะครับ ซึ่งก็ติดตามกันได้นะครับในช่องพี่นิกกี้ณฉัตรนะครับ ส่วนเราก็ทำตามวิถีของลูกผู้ชายนั่นก็คือ ในเมื่องานนี้มีอินฟลูเอนเซอร์มาเยอะมันก็ต้องแบบมีผู้หญิงที่มันเหงาเหงาๆกันบ้าง เราก็แบบมีหน้าที่ที่จะทำให้ผู้หญิงหรือว่าพี่ๆเขานะครับไม่เหงานะครับโดยการที่เราไปชวนคุยเล่นธรรมดารายการนี้ไม่มีอะไรมากแค่แบบอย่าปล่อยให้ผู้หญิงเหงา เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า เอาชื่อ มันก็จะมืดๆหน่อยนะ ขออภัยด้วย เราอยู่ที่ตึกใบหยกชั้นที่ สิบแปด นะครับ เป็นชั้นล็อบบี้นะครับ ซึ่งเป็นงานกิจกรรมของทาง เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นการเปิดตัวของ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ เอาคุณดูสิ ดูดูดู นี่ อลังการจ้า นี่แค่ทางเข้านะทุกคน ดูดิ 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 เฉีย เอาจริงๆนะ ผมแทบจะสนใจอาหารฟรีมากกว่าผู้หญิงซะอีก ก่อนที่จะไปเจอผู้หญิงนะครับ อย่าลืมทำตัวเองให้ดูดีนะครับ แล้วก็ต้องไปเซ็ตหล่อเครื่องน้ำมาก่อนแล้วกัน หล่อแล้ววัยรุ่น เรามาทำอะไรที่นี่ครับพี่แป้ง
ยืนโง่ๆค่ะ ต้องต้องตอบแบบมีหน้าที่ใช่ปะ
บอกแบบมีหน้าที่
ถือโกโปรค่ะ
แต่ไม่ตัดออกนะเมื่อกี้ และนี่คือผู้หญิงคนแรกที่ผมเจอนะครับ
อืม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจีนค่ะ เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
ตอบไม่ถูกเลย
น่ารักน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก็บไว้เป็นความลับได้ปะ
อ๋อเป็นความลับทางราชการ
อ่า
กระซิบได้ไหมอายุเท่าไหร่ โอ้ แค่เสียงก็หวานแล้ว
แต่พอได้ปะแต่พอได้ปะ
ได้ได้ได้
อายุนี้อายุไม่ติดใช่ปะ
ถือว่าโอเคไม่ติดไม่ติดขอแค่น่ารักเหมือนพี่ก็พอน่ารักเหมือนพี่ก็พอ
เอ้ย โอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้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 
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับที่มาร่วมงานการเปิดตัวของ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดเกม เป็นเกมใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ชวนจีนมานะคะ
น่ารักครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ขาหื่นแบบไปติดตามด้วยนะครับ support ด้วย
ขาหืนวะโอเคโอเค
แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้แต่งตัวสีอะไรครับเนี่ย
อืม วันนี้แต่งตัวสีขาวครับดูดูเรียบร้อยปะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เขาให้คุณใส่ชุดอะไร
จริงๆแล้ว
ธีมนี้เขาบอก
ก็เกินไปเฮียติดซะขนาดนี้เฮีย
<laughs> ไม่เฟรมมัน
ไม่ไว้หน้ากูเลยนี่หว่า
เฟรมมันจะได้สวยไง
เหรอ
เออเป็นอะไรสวย
เออ ฝากทุกคนไป unfollow พี่โต้งด้วยนะครับ
ๆจะทำเราต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เขาให้คุณแต่งตัวอ่าธีมอะไรวันนี้
เขาให้เราแต่งตัวเป็นแบบจริงๆแล้วมันเป็นสีตอนแรกเขาบอกว่าตกใจมากเขาบอกให้เป็นแบบว่าธีมปาร์ตี้จริงก็ไม่รู้ว่าปาร์ตี้อะแค่ไหนเว้ยแต่ว่าเป็นแบบสีเขียว
อืม สีเขียวดำ
เขียวดำ
อ่า
ขาวมาเลยขาวครีมเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับถึงแม้จะแบบแตกต่างแล้วก็แบบน่ารักอยู่ดีไงสำหรับในสายตาผม
อันนี้หยอดไปเรื่อยปะหยอดหยอดอย่างนี้ทุกคนปะ
เอาจริงๆไหม ทุกคน <laughs> เออเบื่อมันเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ไงก็แบบ
สบายใจละ เออ เออคอนเทนต์
ชีวิตจริงก็แบบจีบใครไม่เป็นหรอก ไม่เป็นหรอก
เธอส่งสายตาอยู่ใน TikTok มองนาฬิกาตอนนี้
ไม่เป็นหรอก
TikTok มองดูเวลาเมื่อไรจะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
โอเคโอเค
หรือว่าพี่อยากจะให้ผมรอ
อันนี้เกทำอยู่
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
โอเคผมอยากถามว่าถ้าผมชวนคุณไปเดทคุณจะไปไหม
ไปเดทเหรอ
ใช่ไปเดท
ไปเดททำอะไรอะ
วันหนึ่ง
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
เอ้ย
เธอคือสิ่งมีค่าตั้งแต่ชีวิตผมมีมาเธอทำให้โลกนั้นมีชีวิตชีวาลงไหล
ยอกยอกยอกไปหรือเปล่าไปกินข้าวไปชมวิว
ไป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 เลี้ยงปะล่ะเลี้ยงปะล่ะ
โอ้ผมเลี้ยงอยู่แล้วผม
โอเคได้ได้ไปค่ะไป
ผู้ชายมันต้องเลี้ยงไง มันต้องแบบเปย์หน่อย
ไม่ปกติแล้วเราไปแล้วเราแชร์เว้ย
จริงเหรอเป็นสายแชร์เหรอ
จริง ใช่เราเป็นคนแชร์ริ่ง
หายากนะครับแบบเนี้ย
หายากปะแลเทียมปะจริงๆต้องเก็บ
rare item rare item
รักษาไว้แล้วแหละ
อันนี้บอกบอกท่านผู้ชม
เอาก็ใช่
นึกว่าบอกผมคนเดียว
เอ้ย
ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
ติดตามได้ค่ะเดี๋ยวไปช่วยน้องใส่ชุดก่อนไปค่ะทุกคนไปปุ้ง
โอเคครับ บ๊ายบายจ้า
วันนี้คุยกับสาวได้กี่คนละ
อ่าพี่จีนเป็นคนแรก
พี่จีนเหรอ
ใช่ น่ารักมาก
เป็นไงบ้างน่ารักไหม
บอกตรงๆนะชอบอะไรนะ
ชอบไหมชอบไหม เดี๋ยวเราจะมาถามคนในออฟฟิศกันนะว่าชอบคนไหนบ้าง
พี่วัจจี้
ครับ
สาวๆ influ วันนี้พี่วัจจี้ชอบใคร
จีน่าเบอร์หนึ่ง
คนไหนคือพี่จีน่า
เออเนี่ยขึ้นดิดเนี่ยดีดมั่งเนี่ยกูไม่ได้ตัดอะดีดมั่งขึ้นด้วยนี่โบ๊ะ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 ขึ้นกูดีดมั่ง
อืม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  อืมผู้หญิงหนึ่งคนถ้าพี่แป้งเลือกได้ คือใคร
มึงคิดว่าอย่างกูเนี่ย ใคร
ชอบใครเออ
พี่จีน่า
อุ้ยเก่งอ่ะเนี่ยหนึ่งคนนี่ก็
พี่โต้ง ผมอยากถามพี่โต้งว่าขอบคุณมากครับ
กลับมาก่อน
อ๋อกลับมาก่อน พี่โต้งครับ ผมอยากถามพี่โต้งว่า ชัดๆ ครับ พี่โต้งชอบใคร
ครับผม
พูดไม่พอเลย
อ๋อขอโทษครับ
พูดไม่เพราะเลยอยู่ต่อหน้ากล้องเป็นตัวอย่างให้ไม่ดี
โอ้พอสาวๆเดินมาพูดครับ
เออ
ใช่ไปแล้ว
สาวๆมาปุ๊บขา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 ดูจากทรงแล้ว
พี่เหรอ
ใช่พี่
ภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้วกูต้องบอกอะไรวะ
ว่า
เออ
แล้วเมื่อกี้คุณปฏิเสธทำไม
จำไม่ได้
เร็วตัวเร็วตัว
เออ พี่จำไม่ได้จำไม่ได้ไงใครวะเหมือนหน้าคุ้นๆแต่เขาตอนนั้นที่เราไปถ่ายกันคือเขาใส่ชุดธรรมดาไง
สวยป่ะสวยป่ะ
อืมเอามาถึงข่าวพี่วาลิศแล้ว
ครับ
สาวๆในงาน เอฟ ซี ยี่สิบสี่วันนี้พี่วาลิศชอบใครมากที่สุด
วันนี้นี่ผมเป็นคนแบบทักเองติดต่อเองทุกคน
อ๋อคือสาวๆที่อยู่ตรงนั้นก็คือคุณคัดเองหมดเลยเหรอ
ผมไม่ใช่คัดไอสัตว์ไม่ใช่คัดหมายถึงว่าคนที่ผมแบบเอามาออกรายการรายการแล้วผมติดต่อทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ติดต่อ อ่า อ่า
แล้วคุณ ดี เอ็ม ส่วนตัวทักเลยใช่ไหม
ไม่มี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 
ตัวจริงมีใครบ้างตัวจริงตัวจริงสิบเอ็ดคนกัปตันทีมก่อนเลยใคร
อ่ะถ้า ฉังเช่า
สั่งเช่า
ฉังเช่า
อะไรของพี่วะ
หวัง
ใครว่าสั่งเช่า
อ่ะประตูวังเฉินเปล่า
ประตูเฉินเปล่ากองหลังใคร
ซอยยิกยิก
ยิกยิกอะไรของมึงอ่ะ ซอยยิกยิกไอ้เหี้ย ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์มึงซอยยิกยิกแล้วว่ะ
พอยิกยิกดูดิ
แล้วไปติดไอ้เหี้ยติดเท่แล้วไปผับลง story แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ยลงทุกวัน
ก็คือสิบเอ็ดคนอ่ะสิบเอ็ดคนคือวางพี่ไอ้ทุกทุกทุกตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวากองหน้ากองหลังกูวางวางพี่ไอ้หมดเลย
กรรมการไม่แจกใบแดงก็ดีแค่ไหนนะครับทีมนี้
นี่
ว่า
ทีมกูแต่ทีมกูเดี๋ยวจะทีมกูกูเป็นคนติดต่อเขาพวกเขาเอง
อ่ะ ทีมทีมทีมพี่มีใครบ้าง
ทีมกูกัปตันทีมกูให้พลอยสาย
ถึงให้เขาเป็นกัปตันทีมนะ
กล้าพูดกล้ากล้าแสดงออกเออรั่ว
ไอ้นี่รั่วไอ้นี่รั่ว ไอ้นี่รั่ว
ตลก
ตลก ของกู
เออผมวิเคราะห์ให้ด้วยอ่าแบบเพิ่ม item ไหม
อ๋อวิเคราะห์อ๋อวิเคราะห์โอเค พลอยทรายนี่กัปตันทีมจะต้องอยู่ตรงกลาง
อ่ะ ครับ
ผมเล่นระบบ สี่ สาม สาม
อ่า
สี่ สาม สาม เริ่มที่กองกลางกัปตันทีมใส่กอง
ตรงกลางได้แล้วอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพูด อ่ะมาเริ่มที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูนี่ผมให้ผมให้เอลตูนผู้รักษาประตู
เพราะอะไร
สรีระรูปร่างดูคล่องแคล่วน่าจะเหมาะเป็นประตู
อ่า
แบ็คขวาแบ็คซ้ายนี่แบ็คขวานี่ให้น้องโกหลันเพราะว่ามันต้องแบบต้องวิ่งไงพี่
อ่าฮะ
ไวไว
ต้องไวอะแข็งแรง
แข็งแรงนะรัน รันแข็งแรงรัน
ตัวผมตัว
ใช่
แข็งแรง
ผมปัดเปรี้ยว
ใช่ผมปัดเปรียว
รันแข็งแรงนะรันอ่ะวิ่งเก่งวิ่งเก่ง
ใช่ แบ็คซ้ายนี่ ยากละ แบ็คซ้ายนี่ให้จีน
พวกเร็วอยู่ไหน
เพราะว่าแบ็คซ้ายนี่ผมชอบแบ็คซ้ายที่เติมเกมดีดุดัน
อ่าดุดัน
เขาน่าจะแบบไปทางไปทางนั้นมากกว่า
อ่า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 
เซนเตอร์สองคนนี่เซนเตอร์สองคนต้องแบบไอ้นี่หน่อยแข็งแรง
ต้องแบบแข็ง
แข็งแรงหน่อย
ยืนตำแหน่งได้เยี่ยม
ยืนตำแหน่งได้เยี่ยมก็คือ
เขาเรียกว่าถูกจุด
เขาเรียกว่าเป็นคู่ซีเลยเซนเตอร์
ถูกจุด
ว่ะ ก็คือบีมบูบี้
อ่า
กับชาชมพู่
อ่า
ยืนสองเซนเตอร์คู่กันเลยเพราะว่าสองคนนี้สนิทก็คือ
แถมได้ข่าวว่าคุณชายชมพู่ใจถึงด้วย
ใจถึง
แบบกล้าเล่น
อ้าวกล้าเล่นไงเอาจริงไงแบบเอาจริงไงเออแล้วแบบเขาเป็นเซนเตอร์คู่เขาน่าจะแบบมองตารู้ใจ
อ่ากล้าเล่นนะ อ่า อ่า
ทีนี้เนี่ยมันเหลือกองกลางอีกสองคน
อ่า
กองกลางอีกสองคนเนี่ยเกมรับกองกลางเกมรับให้หนินนิน
อ่า ตัวรับอืม
หนินนินนี่แบบเหมาะกับตัวรับเพราะตัวสูง
เป็นคอย support
ใช่ support
อ๋อ support
แล้วทางแบบกองกลางทางซ้ายเนี่ย
อ่า
ให้ภาพวาดดูแบบ
อ่า
ไอ คิว อะ
ฉลาดไง
ฉลาดทีนี้เนี่ยผมลังเลละระหว่างกองหน้ากับปีกซ้าย
เป็นตำแหน่งที่แบบต้องคิดนะ
ปีกขวานี่ ปีกขวาที่ผมให้คาร่า
อ่า
คาร่าเหมาะกับลึกอ่าเป็นคนแบบพิ้วๆไง
ดุดันไง เออ
เลี้ยง
ผอมๆไหม
ผอมๆเลี้ยงเลี้ยงแล้วยิงประตูตัดเข้าไปยิงประตู
เออ ดูเป็นจอมลีลาเนาะ
เออจอมลีลา
อ๋อจอมลีลา
ทีนี้เนี่ยกองหน้าเนี่ย กองหน้าผมให้จีน่า
นี่เพราะอะไรครับ
จีน่าคือหน้าเขาคมไงเขาเหมาะจะทำประตู
อ่า อ่า
อ่า
ด้วยความที่หน้าคมเราก็ต้องเหมาะกับทำประตู
ก็คือหน้าเป้าเลย
คมกิ๊บอ่ะคมกิ๊บ
หน้าเป้าเลย หน้าเป้าเลยใช่ไหม
ใช่แล้วน้องพลอยเนี่ยน้องพลอยที่มาวันนี้คือน้องพลอยน้องพลอยให้ไปเป็นปีกซ้าย
อ่า เพราะอะไรครับ
อ่า
ตัวตัวเล็กคล่องแคล่วเล่น
อ่า
เมสซี่ไงลีโอเนลเมสซี่ไง
เล่นกับ เล่นกับพี่จีนเนี่ยเล่นกับพี่เล่นกับเล่นกับจีนเนี่ยเพราะว่าจีนก็ใส่เสื้อขาว
อ่า
อ่า คู่กัน
อ่า
น้องน้องพลอยก็ใส่เสื้อขาวมาเ
ครับ
อ่า
ป็นไงสิบเอ็ดทีมเล่นผม
โอ้ยดีดีดี
กับกับตันทีมไหม
เป็นทีมทีมนะ
เอาทีมทีมกับตันทีมนี่ค่ะพลอยทราย
ค่ะ
ปล่อยตายอุ้ยประสานงานได้ดี
อ่า
ก็คือพลอยทรายคือ
วันนี้ฮะสวัสดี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 ฮะ
เฮ้ยคุณเล่นวายนะ คุณไปอะไรถึงหน้ากัน
ซูมอะไรขนาดนั้นนะ
สู้กล้อง
ครับผมขอถามสาวๆทุกคนว่ามางานวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยซาซิมิอร่อยมากค่ะ
แซลมอนอร่อยสุด
อันนี้ก็คือไปกินกันหมดแล้ว
ทำไมดูหิวอะหิว
ก็คือแบบว่า
ต้องเติมพลังไง
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะต้องมีเล่นกงเล่นเกม
ใช่
เล่นเกมไม่เป็นแต่แพ้ไม่เป็นเหมือนกัน
เออไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมเหมือนกันอะ
สอนเขาสิ
เป็นคือแบบว่าเป็นผู้หญิงแต่เราก็สู้นะ
โอ้ รออะไรอ่ะ
ก็แบบสู้สุดใจ
สุด
อ่า
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มาดิครับ
อย่าตื่นเต้นดิอย่าตื่นเต้น
เออ
เต้นแม่ง
ถาม
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เออเราเราลนอะไรเรา
ถามอย่างอื่นบ้างดิ
เอออย่าล้นอย่าล้น
ไม่ก็คือข้างหลังมีแต่สาวๆน่ารักผมก็ต้องลดเป็นธรรมดา
แล้วแล้วคุณ
ไอเราไอเราก็ไม่เคยแบบอยู่ท่ามกลางแบบว่าสาวๆแบบนี้
เอ๋
นี่ก็ว้าวเลยดิ
แล้ว
เรียกพี่
เรียกพี่ไปช่วยดิ
เรียกพี่ชายด้วย
พี่โต้งช่วยหน่อยดิผมไม่กล้าคุยกับผู้หญิงอะ
โอ้นี่ขนาดไม่กล้านะถ้ากล้าจะขนาดไหนอะ
แล้วแล้วคุณรู้จักครบทุกคนยัง
เออผมยังไม่รู้จักทุกคนเลยสวัสดีครับทุกคนผมชื่อแบงค์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
อ๋อพี่ชมพู่อุ้ยผมตัดคลิปเขานี่ว่า
ครับ
จริงเหรอ
เขาเขาเขาว่าทำไมคลิปเขาตัดไม่ดีอ่ะ
ใจเย็นนะตัดช่องแฮปปี้บอยนะคุณไม่เกี่ยวนะ
เอาเหรอ
คุณคุณต้องไล่แต่ละคนเลย
อ๋ออ๋อ ไปร้านเหล้าไปร้านเหล้าไหม
ไหนอ่ะ
ไม่เคยมีใครใจเท่าน้องเลย
จริง
ทุกคนบอกกับพี่ว่าโสดแต่ แต่พอคัดปุ๊บผัวมารับ ใช่
หนูไม่มีหนูขับเองกลับเอง
คัด คัดปุ๊บผัวมารับแต่น้องนี่คืออยู่ยาวเลยตั้งแต่บ่ายสอง
ไม่เดี๋ยวเขาให้เขานั่งแก๊ปมา
โอ้โห
เราเล่นเราเล่น
ไอ้ตรงนี้ยังสงคัญนะพี่
ไปกลับกลับ
พี่โต้ง ปล่อยอีนี่ลงหน่อย
เราเล่น
ตั้งแต่บ่ายสองอะ ยาวอะ
เอาเหรอ
เฮ้ยแต่จากส่วนตัวนะ ผมชอบคุณมากเลย
หูย
เพราะอะไรเพราะอะไร
ตอนตอนตอนผมตัดอะผมตัดไปยิ้มไปนะ
อ่า
ไม่เติมมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
เริ่มแปลกๆละ
ก็ว่าแซวไม่หยุดเลยในคลิปอะ
ไม่แล้วตอนไม่ตัดยิ้มปะ
จะไม่ตัดเหรอ
ยิ้มป่ะ
ไม่ยิ้มถ้ายิ้มก็เติมดิ
ไอ้แบงค์ เขานั่งห้าคนมึงคุยคนเดียวเลยเหรอ
เออ
กำลังไล่กำลังไล่ไล่สเกล
อ่า
ไล่ไป
ไป
ขวาสุดขวาสุดก่อนขวาสุดก่อน
เอาขวาสุดขวาสุดขวาสุด
ขวาสุดก่อนขวาสุดก่อน
ขวาสุดพี่ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
อ๋อพี่พลอยเราเจอกันแล้วทักทายกันแล้วเรียบร้อยผมอยากรู้ว่าพี่ พี่มายังไงครับวันนี้
นั่งแก๊ปมา
อ๋อนึกว่าแฟนมาส่ง
ไม่มีแฟนโสด
โอ้ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน นั่งแก๊ปมา
มุกมุกมุกแฟนต้ามุกแฟนต้า
ไม่ไม่เอาดีกว่า
ถ้าจะถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นมุกแฟนต้ามีห้าคนจะเล่นกับคนไหน
อ่า
จริงจังเปล่า
เอาจริงจังเลย
จริงจัง
เอาจากใจนะ
อ่า ชมพู่แน่นอน
ใช่ ผมเลือกพี่ชมพู่ แบบชอบอ่ะยิ้มน่ารักดีแล้วเราเต้นงงงงงน่ารักอ่ะ
อ่า อ่าคน
พี่เลยจะชม เพื่อนก็อยากเล่นด้วยเหมือนกัน
อ่าคนที่สอง
ไปไหนมันก็เต้นเนาะ
อ่าพี่บอยวันนี้สนุกไหมครับวันนี้
ไม่เห็นหน้าพี่ก็สนุกแล้ว
วงการบันเทิง
อ่า
จะได้
สวัสดีครับ ผมชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อพี่บีมชื่อน่ารักจัง
หน้าตาก็น่า
อุ้ย
เขาถ้าคนโตต้องให้คนอื่นชมพูดชมตัวเอง
เออ
รออะไรอ่ะ
ต้องให้คนอื่นชมไม่ใช่หรอ
เอาเอาชมป่ะชมป่ะ
อะไรนะพี่
น่ารักป่ะน่ารักป่ะ
ไม่ก็ผมก็พูดจากใจจริงไงผมก็แบบซื่อๆไง
จริงเหรอโอเค
ก็พี่น่ารักผมก็บอกว่าน่ารักแต่ในใจผมก็ผมก็
สายตาจริงใจ
พี่ชมพู่น่ารักสุด
นี่
ไอ้จากใจ
หย่อนไม่หยุดเลยอะหย่อนไม่หยุดเลยอะ
ต่อไปนะครับคุณตุกรังครับชื่อพี่อะไรครับ
ปอยทรายค่ะ
โอ้ยได้ข่าวว่า เอฟ ซี ชอบเยอะแยะเลยคนนี้
เอฟ ซี บอกว่า ขอบอยไซมาอีกได้ไหมขอบอยไซมาอีกได้ไหม
เออผมเห็นเป็นร้อยเม้นต์เลยอ่ะขออีกได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าแบบว่าพี่นิกกี้จะเชิญพี่มาออกรายการเนี่ยพี่อยากจะมาอีกไหม
มาอีกพร้อมวายนะคะ
<laughs> ทำไมทำไมมีวาย
ไม่ถามมาถามคนรอบข้าง
ทำไมมีวายนี่คือไม่มาใช่ไหม
ถ้ามาพร้อมวายอ่ะ
เอาบีมาเก็บพี่ด้วย
แต่พลอยทรายมาบีมก็ต้องมานะ
ต้องมีคนจัดการ
ใช่แต่จัดการได้ไง
ต้องมีคนเบรก
เหมือนแบบ
คลิปคลิปที่แล้วยังตกเก้าอี้อยู่เลย
เออ
นาเล่เลยอ่ะ
ให้มาดูพี่นะ
อารมณ์เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบยินและหยางใช่ไหมพี่คือแบบว่า
อ่า
ใช่
ต้องอยู่ด้วยกันอะไร
ใช
ครับ
อย่างงี้
่
โอเค
ถามหนูยัง ก็ยัง
เออ
กัดกันตลอด
ทะเลาะกันเลิกคบกันไหนก็ยังไม่รู้เนี่ย
โอเค
ไม่ได้ไม่มีใครคบ
เลิกเลิกไม่ได้ไม่มีใครครบแล้ว
แล้วก็มีความ
เหลือกันแค่นี้อ่ะ
ลับด้วย
เหลือกันอยู่แค่นี้
ความลับเยอะ
คือเราที่ยังคบอยู่ก็เพราะว่าความลับ
ใช่ไม่เลือกไม่ได้ ถ้าเลือกได้ก็ไม่
ไม่มีตัวเลือกแล้ว
เออ
เออ
คือแบบตกอยู่ในความเสี่ยง
ถ้าเลือกได้ก็คือไม่มีคนคบแล้ว
ไม่มีแล้วคงอยู่คนเดียวอ่ะ
แต่แต่คุณเอียงจังเลยคุณคุยแต่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเงียบหมดอ่ะ
เออก็ฝั่งนี้ผมต้องหันหน้าทางฝั่งนี้
เขาเขาแบบยังเกรงอยู่ไงคุณก็ต้อง relax ให้เขาหน่อย
อ๋อต้อง relax ก็ขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะครับในวันนี้นะครับ
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And it's a ticket talking.
วันนี้ ได้ค่าตัวค่ะ ก็เลยจ้างช่างแต่งหน้าทำผม ถ้า สังเกตถ้าได้ค่าตัวจะแต่งสวย แต่ว่าถ้าไม่ได้จะไม่แต่ง เราก็สวยนะเราวันนี้เรามาแบบสวยๆสับๆ
พี่ผู้พี่ผู้
คำเดียวเลยเหรอวะ ลุมล้อมลุมล้อม
โอ้ยอยากกินไก่อะพี่วันนี้ เอ๊มากันเลยได้
ไม่ห่วงสวยครับคนนี้ไม่ห่วงสวยถ่ายเลยไม่ห่วงสวย
Lights, camera, action, baby. I see you looking at my.